แต่ว่าสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้น้องๆถ่ายรูปกับพี่ๆลูกค้าทุกๆท่านบนเวทีกันก่อนเลย
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ถ่ายทุกๆท่านนะครับเป็นคนละ1ช็อตนะครับแล้วก็เตรียมท่าทางขึ้นมาได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็เรียนเชิญพี่ๆทุกคนนะครับด้านข้างเวทีได้เลยครับน้องหันไปให้ทุกๆคนถ่ายรูปก่อน ดีไหมอ่ะเริ่มต้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปทางขวาได้เลยครับ
七夕快乐！七夕快乐，各位宝宝。
ด้านขวามือพร้อมนะชั้น2นะครับชั้น3ชั้น4ชั้น5เดี๋ยวขอน้องหลิงหลิงน้องออมชั้น2ชั้น3ชั้น4ด้วยนะครับ โอเคนะ เราได้ทั่วถึง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตตรงกลางได้เลยครับ สมแล้วที่เป็นนางงามไก่ย่างจริงๆท่าโบกไม้โบกมือของน้องหลิงหลิง เหมาะแก่การเป็นนางงามไก่ย่างที่สุดแล้ว น้องออมก็สวยจึ้งสวยอึ้งไม่ธรรมดาเหมือนกัน และวันนี้นะครับเดสตินีส่งเข้าประกวดน้องหลิงหลิงน้องออมนะครับตึ้ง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  อ่ะด้านซ้ายครับด้านซ้ายมือบ้าง เชื่อแล้วเชื่อแล้วว่าหลิงหลิงกับออมสวยมากเชื่อแล้ว โอ้โห สวยจึ้งสวยอึ้งสวยตะโกนไม่เกินจริง เพราะว่าตอนนี้ทุกคนตะโกนสวยมาก <laughs> ขอน้องหลิงน้องออมด้านนี้อีกนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ตรงกลางได้เลยครับ โอเค โอเค ขออนุญาตน้องหลิงหลิงน้องออมตรงกลางเวทีได้เลยครับเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆทุกท่านที่อยู่ front row ของเราถ่ายรูปกับน้องๆนะครับ เชิญได้เลยครับท่านแรกเดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณให้นะครับเดี๋ยวจะนับถอยหลังให้3 2 1แล้วก็ทีมงานของเราจะถ่ายเก็บบรรยากาศไว้ให้ครับ โอเค ขออนุญาต โอเค อีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งช็อต เจ้าความรักทุกคนช่วยกันได้ไหมเดี๋ยวเราจะให้น้องหันหน้าเข้าจอแล้วทุกคนโบกไม้โบกมือถ่ายรูปกันหนึ่งช็อตโอเคไหมครับเราจะถ่ายรูปร่วมกันทุกคน เชิญเลยครับ เดี๋ยวน้องหลิงน้องออมหันมาหาพี่ได้เลยครับด้านนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นแบบว่าภาพกูฟี่เป็นภาพหมู่รวมกันเซลฟี่รวมกันนั่นเองนะ โอเค แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะเป็นคิวของพี่ๆที่อยู่ front row ด้านหน้าตรงนี้เลยที่จะได้ถ่ายรูปกับน้องๆคนละหนึ่งช็อตนั่นเองนะครับ โอ้โหน่ารักมากๆเรียกได้ว่ามาพร้อมความสดใสความน่ารักความสวยจึ้งสวยอึ้งสวยตะโกนกันทั้งคู่เลยอ่ะด้านนี้เลยครับเชิญ แล้วก็เชิญท่านแรกได้เลยนะครับ โอเคครับ เชิญได้เลยครับ โอเคกล้องพร้อม โอเค พร้อมนะครับมองกล้องด้านหน้าได้เหมือนเดิมเลยครับ3 2 1แชะโอเค เรียบร้อยครับท่านต่อไปได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าสวยงามจริงๆมาพร้อมความสดใสแล้วก็ผลงานให้เราได้ติดตามกัน โอเค พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมองกล้องด้านหน้าได้เลยครับเดี๋ยวพี่จะให้สัญญาณกับน้องทั้งสองคนครับ3 2 1แชร์ โอ้โหเรียกได้ว่ามาพร้อมกับความสวยความสามารถแล้วก็มีผลงานให้เราได้ติดตามเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าซีรีส์ที่กำลังจะจบใน พร้อมนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะครับ3 2 1แชร์โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับท่านต่อไปได้เลยครับโอ้โห ทำไมพี่ท่านนี้แบบเสียอาการเลยก่อนขึ้นเวทีอ่ะพร้อมนะครับโอ้ยมือสั่นด้วย3 2 1แชร์โอ้โห ตื่นเต้นมากๆ ท่านต่อไปได้เลยครับเชิญได้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วมองกล้องตรงกลางได้เลยนะครับ3โอเค โอเคพร้อมนะครับ3 2 1แชร์โอ้โห ขอบคุณมากครับเชิญท่านต่อไปได้เลยครับ พร้อมนะครับมองกล้องตรงกลางได้เลยนะครับ พร้อมนะครับ3 2 1แชร์ โอเคขอบคุณมากครับเชิญท่านต่อไปได้เลยครับ Destiny Clinic X หลิงออมนะครับเป็นการให้กำลังใจน้องๆแล้วก็พวกเรา Destiny Clinic ด้วยนะครับ พร้อมนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้ว3 2 1แชร์ พร้อมนะครับท่านต่อไปได้เลยครับเชิญได้เลยครับ โอเคสเต็ปหน้าให้1ก้าวนะครับขอบคุณมากครับโอเคพร้อมนะครับ3 2 1แชร์ โอเคขอบคุณมากครับเชิญท่านต่อไปได้เลยครับ เชิญเลยครับ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณทุกท่านนะครับ ไปจะเป็นออมกรหรือว่าจะเป็นหลิงหลิงคองกันนั่นเองโอ้ โอเค3 2 1แชร์โอ้โห อันนี้คือโตไปเลือกได้เลยนะครับว่าจะเป็นแบบว่าพี่ออมกรหรือว่าจะเป็นพี่หลิงหลิงคองดี โอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพเดี่ยวน้องเก็บไว้ นะครับหรือว่าซีรีส์ที่กำลังจะจบในวันจันทร์นี้แล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงท่านใดที่บอกว่าอยากจะดูแลตัวเองนะครับในเรื่องของรูปร่างและผิวพรรณก็เรียนเชิญได้เลยมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา Destiny Clinic ได้นะครับ โอเคต่อมาเป็นคิวน้องออมได้เลยครับ อะไรนะออมก้อน <laughs> อันนี้ โอเค อันนี้มาใน character พี่กรณ์ character พี่กรณ์นั่นเอง ลุคในวันนี้ Destiny ส่งเข้าประกวดน้อง ออมพี่กรณ์ <laughs> โอเค เชิญได้เลยครับ และเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะครับเราจะขออนุญาตส่งน้องทั้งสองคนถ่ายรูปกับผู้บริหารตรง photo backdrop ด้านล่างนะครับขอเสียงให้กับน้องหลิงน้องออมหน่อย ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องหลิงหลิงน้องออมนะครับที่มามอบความสนุกความสดใสในงานนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าวันนี้ให้กำลังใจน้องๆทั้งสองคนได้ง่ายๆนะครับทุกโพสต์ทุก story ที่ลงไปติด #Destiny Clinic X หลิงออมให้หน่อยนะครับแล้วก็สามารถร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับติดตามกิจกรรมข่าวสารของ Destiny Clinic ได้ในทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่า Instagram ของ Destiny Clinic นะครับคุณสามารถเข้าไปติดตามได้เลยมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เลยครับรวมถึงโปรโมชั่นแล้วก็โปรแกรมต่างๆที่จะมาแนะนำทุกท่านในการดูแลผิวพรรณและก็รูปร่างนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ